อันนี้มันรอดไหมวะเนี่ยเด้อ
โอ้สอดปึ๊ดเลยเว้ย เฮ้ยบ่แม่นนะสามโลนี่โอ้สามโลแหละ ประมาณสามโลครับพี่น้องเฮ้ย ไปเด้อ สวัสดีครับพี่น้องผม ครัวปลาแดกมื้อนี้ก็พาพี่น้องมาจอบเบิ่งปลาโดคือเก่าแล้วครับพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ผมพาพี่น้องมาอยู่เขื่อนศรีแก้วครับพี่น้อง อ่าทางเรื่องนกท่าพี่ละเขื่อนศรีแก้วหรือว่าเขื่อนห้วยโพงครับพี่น้อง มาครับหน้าหัวคือเก่า ไม้นี่ต้องบอกว่าเป็นไม้เด็ดครับพี่น้อง บ่เด็ดจังใดนี่เอากระบะมาพร้อม <laughs> พุ่นเบิ่งโลดครับพี่น้อง
ยี่ขวบ
ไม้สิขึ้นจอบมื้อนี้พุ่น ห่มแสงหมดแล้วครับพี่น้องตรงนี้น้ำมันเลิกก็เลยพากันเอากระบะมา <laughs> เอากระบะมานั่งลง มานั่งขวมขวมน้ำไป น้ำก็บ่เลิกดอกครับพี่น้องตรงนี้ ตรงนี้บ่เลิกนี่ใกล้ๆนี่แต่ว่ามันสิเลิกตรงปุ๊บตรงไม้ที่เฮาสิเข้าพุ่นน่ะตรงนั้นประมาณเพียงคอน้ำ เมตรกว่าๆ ตอนนี้เวลาประมาณแปดโมงเช้าครับพี่น้อง มากันเช้าแหน่หน่อยเพราะว่าเมื่อคืนนี่ฝนตก ไปตามไปเลย โอ้ไป <laughs> ไปยากแหน่หน่อย เพราะว่าหญ้าหลาย <laughs> อ่ะ คักอยู่ดอกครับพี่น้องวัดนี้ <laughs> หอดไม้แล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวผมสิให้นะหัวพุ่น พายกระบะไปต่อไปเข้าทางพุ่นนะครับพี่น้องพูนนะ เพราะว่านัดลัด ลัดคนละฝั่ง ลัดคนละแจครับพี่น้องเพื่อมันเข้าหน้าพุ่น ไป เดี๋ยวผมพาขึ้นเฮ็ดห่านดีๆก่อนแต่งห่านดีๆนั่งจอบกันครับพี่น้องไป มาครับพี่น้องบัดนี้ เดี๋ยวมานั่งซ้อมเบิ่งน้ำกัน ว่าสิพ้อหยังบ่
ทางข่อยบ่
เออเออเออ บักไล่เขามาครับพี่น้องโอ้เขามามุมพุ่น พุ่นไกลมองเลย หันบ่ทันเมื่อกี้นี่ครับพี่น้อง หันมามันเข่าเงาใหม่แล้ว โอ้บ่ต่ำกว่าสองโลสามโลเด้อตัวนี้ พุ่นละ ไปทางหน้าหัวพุ่นละ มันเลียบไปแถวแถวเงาใหม่เด้อเฮียหัว ซ้อมไว้ดีๆยังบ่ได้จิบน้ำอยู่เมื่อกี้นี่ โอ้เสียดายครับพี่น้อง รวยหลายมากสิแม่ โอ้เห็นตัวแล้วเห็นตัวแล้วครับพี่น้อง สร้างบ่มาขึ้นหน้านี่ นี่หน้าใกล้ๆผมนี่ <laughs> โอ้ตัวงามคักครับพี่น้อง รวยลายไปทางพุ่นไหม เอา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 รุ่นต่อครับพี่น้องรุ่นต่อ <laughs> สิได้จังหวะบ่เมื่อกี้นี่ก็ได้จังหวะอยู่ถ้ามันหันมาทันน่ะหันมาตอนมันรวยลายไปแล้วไหม โอ้ยเอาเอาเอา ซ่อมต่อครับพี่น้องซ่อมต่อ มันต้องมีสักจังหวะเลยนะ โอ้บ่ถึกบ่ถึกครับพี่น้อง มันอยู่น้ำเลิกหลาย โอ้ยเสียดายเสียดาย ไล่ทำทายเข้ามา โอ้บ่ได้ไก่มันเลยครับพี่น้อง <laughs> ถากหัวจึดเลย โอ้เพื่อน้อยโพด โอ้ ดอกแรกเป็น พลาดครับพี่น้อง โอ้เสียดายแล้ว บ่ต่ำกว่าสามสี่โลครับพี่น้องเมื่อกี้นี่ <laughs> ขึ้นยางไปโดนหลายเสียงอ่อนจวกด่วน <laughs> มันเล่งถือกับสีเข่าบุบุ โอ้ พลาดแล้วครับพี่น้องดอกแรกพลาดแล้ว มันบ่ขึ้นผิวน้ำใจห้อนแล้วล่ะ <laughs> ก็ใจห้อนแน่อยู่เด้ กว่าสิเห็นเนาะ <laughs> เอาลุ้นกันไหมครับพี่น้อง พลาดแล้วล่ะดอกแรก เพิ่มยางอีกเส้นหนึ่งครับพี่น้องเป็นสองเส้นเพื่อเหลือเพื่อขาดเพราะว่าลักษณะปลามาแล้วมัน มันลอยผ่านไหมครับพี่น้องลอยผ่านอยู่น้ำเลิกป้อมบ่ขึ้นผิวน้ำ ฟังเสียงเมื่อกี้นี่ เสียงเป็นแต่บ่เข้าเว้ย เสียงเป็นแต่ลงบ่ถึงไตบ่ลงถึงพื้นดินเว้ย ได้เพิ่ม เป็นสองเส้นครับพี่น้องบาทนี้ มาเดี๋ยวนั่งซ้อมน้ำกันต่อครับพี่น้องว่าสิมีโอกาสอีกบ่บาทนี้ หนึ่งว่าซัดอีกแล้วครับพี่น้อง จังไหนนะวะ จังไหนนี่
จักหอดใส่บุ
ดึงสายไว้ไหม
ดึงอยู่
ดึงไว้อย่าปล่อย
อยู่อยู่อยู่
อยู่อยู่มั้ยโอ้ไผ่จวดๆเลยครับพี่น้องนี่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 ไผ่จวดๆเลย โอ้ตัวนี้แสดงว่าแห้ง <laughs> เกือบตกต้นไม้ครับพี่น้อง หมุนมาหมุนมา ไปไปเดี๋ยวผมพาไปเบิ่งดีกว่าครับพี่น้องมึงแน่พี่ไผ่จวดๆอยู่นี่ดึงมาได้บ่เด้อ ไปครับพี่น้อง
ถือว่าหลาย ถือว่านี่หลายแต่ว่า
ดึงเข้ามาแล้วมันบ่ สั่งมั่งครับพี่น้องเห็นเห็นขีบบ่โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
ล็อกเลยเลยเดี๋ยว
โอ้
นั่นแล้วนี่ขึ้นนี่นี่
ย ขึ้นอยู่มอมอนี่เลยบ่
เลยคือขาด
ขึ้นอยู่หน้านี่เลยเห็นบ่
ทั้งนั้นเนี่ยมีหลอดใหม่แบบนี้ดู
โอ้สอดปึ๊ดเลยเว้ย เว้ยบ่แม่นนะสามโลนี่โอ้สามโลแหละ ประมาณสามโลครับพี่น้องเว้ย เว้ยเด้อ โอ้สามสี่โลอยู่นี่ โอ้ย ขี่กับบะก็บ่ค่อยเป็น นี่โอ้สี่โลอยู่ยังหัว นี่
เกือบสามโลกวน
เบิ่งครับพี่น้อง คักแน่อยู่ เกือบเกือบสี่พุ่นล้านี่ นี่โอ้ยบ่เดี๋ยวแนวมาห้อยพร้อมเด้
ฮะ
บ่เดี๋ยวแนวมาห้อยพร้อม
เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ถาก ถากหัวไว้อย่ากัดดิ เว้ยอย่าว่าสามเลยเว้ยสี่ไปเลยนี่
เสือกอยู่กับบ่
เต็มกระบะเลยเหรอครับพี่น้อง โอ้ถากหัว ถากงอนต่อพอดีบ่หลุดแต่ถากงอนต่อปะนี่ ตรงงามครับ ไล่เริ่มไล่แล้ว เดี๋ยวผมพายเขา เขาฟังมันครับพี่น้อง โอ้เขาไปบ่ได้ติดงามให้ โอ้สงสัยสิแม่นได้ง่ายอยู่ครับพี่น้องบาดนี้ ปุ่นหัวยุงเทิงปุ่น มีเสือกบ่ หาเสือกก่อนครับพี่น้อง มัดห้อยปากมันก่อนจังนี่ นี่ครับพี่น้อง ตัวนี้ประมาณน่าจะสี่โลอยู่ดอกผมว่าสามโลกว่าเกือบสี่โลพุ่นล่ะ ตัวแรกที่นะหัวยิงน่ะที่มันหลุดไปน่ะประมาณสองโลครับพี่น้อง ตัวที่ผมยิงตอนแรกนั่นแหละเพราะว่าตรงตรงไม้นี่มันมีสองสองตัวนี่แหละมีคู่นี่แหละวนอยู่ ตัวสองโลกว่ากับตัวสี่โลนี่แหละ วนอยู่นี่มันพอ อ้าว ถึงผมสิพลาดแต่ว่านะหัวกะ ได้ซัดเด้อได้ซัดสองสองเทียได้ตัวหนึ่ง ก็ถือว่า หมานหมานครับพี่น้องเดี๋ยวถ้ารุ่นน้ำผมต่อบาดนี้ว่าผมสิได้ซัดอีกบ่ถ้าบ่เห็นหยังก็สิได้ย้ายครับพี่น้องเพราะว่ามันปลามันใหญ่อยู่ไหมปลาไอ้ โฮมแสงนี่ไหมมันยาวอยู่ผมว่าน่าจะมีรุ่นอยู่ดอกมื้อนี้ไปลุยกันต่อครับพี่น้อง โดนบ่ โดนบ่ บ่โดนบ่ โอ้มันอยู่น้ำลึกครับพี่น้อง อีกแล้วบ่โดนอีกแล้ว โอ้ โอ้ว่ามันเผื่อคักเผื่อแน่อยู่ นึกว่ามันสิขึ้นจิบน้ำครับพี่น้องเมื่อกี้นี่ มันบ่ยอมขึ้น <laughs> เลยลองสัตว์เลย บ่ถือ เห็นขาวเป็นแว่นผมว่ามันโดนแล้วโอ้ย จังใดน้อยจังใดน้อบาดนี้ผมนี่ เฮ้อ เอา รอจังหวะใหม่ครับพี่น้อง โอ้คือบ่หมานเนาะมื้อนี้ ดอกสองแล้วเด้นี่ ดอกสองแล้วยังบ่เป็นผลคือเก่าครับพี่น้อง โอ้ยจังหวะเก่าเลย ผมรอตั้งแต่อยู่ผีครับพี่น้อง รอมันขึ้น ผิวน้ำนะน่าจะชัดแต่แต่อยู่แจพี่ มันไปไกลแล้วผมก็เลยเสียดายก็เลยซัดเลยว่ามันสิฟุกบ่ฟุกครับพี่น้อง ฮะ รุ่นต่อครับพี่น้อง ซ้อมน้ำกัน ว่าสิมานบ่ผมนี่ดอกสองแล้วดอกสองแล้วยังบ่เป็นตัวอยู่เอ้ารุ่นต่อครับพี่น้อง หัวซัดไปอีกแล้วครับพี่น้อง คือแจทางผม ผมว่าสิพาใหญ่แล้ว ใหญ่จุด ใหญ่จุดใหม่ ซัดสองเป่งได้ตัวทั้งสองเป่งครับพี่น้องแต่ว่าผมซัดสองเป่งบ่ได้ตัวจักเป่ง <laughs> แสดงว่า ไม้ที่ยิงนี่จุดที่ซุ่มยิงนี่มีปัญหาแล้วครับพี่น้องอาจจะ มันอาจจะต่ำโพดแล้วก็จุดนั้นป่ามันบ่ค่อยมันบ่ฟูไหมครับพี่น้อง มันลอยผ่านอย่างเดียว มันยิ่งระยะเฉียงห่านบ่สูงพอ มันยิ่งเฉียงเฉียง มันก็เลยบ่ได้โต บ่ได้อ้างนั่นอ้างนี่เด้อครับพี่น้อง <laughs> ห่างเทียนี่ถ้ายิงสองสามเป่งแล้วบ่ได้โตนี่ต้องพิจารณาตรงจุดที่ยิงใหม่มันอาจจะต่ำโพด ระยะมันบ่ได้แล้วปลามันถ้าปลามันขึ้นผิวน้ำก็ บ่แน่คือกันแต่นี่ปลามันบ่ขึ้นผิวน้ำครับพี่น้อง เดี๋ยวผมพาไปเบิ่งปลาหน้าหัวก่อนครับพี่น้อง ที่สัตว์นี่ โอ้สองเป่งเป็นตัวเนาะแต่ผมบ่เป็นตัววันนี้แหม เอ้ย เฮ้อมือเจ้าของบ่หมานซื่อๆบ่เฮ้ยใด เสียละ โอ้พี่ครับพี่น้อง พี่เนาะ โอ้ตัวใหญ่กว่าเก่าเด้นี่ จุดเก่าเลยเนาะ เข้าจุดเก่าเลยครับพี่น้อง <laughs> พี่โอ้ ตัวไข่กว่าตัวเก่าอยู่เด้พี่นะโอ้พอๆกันครับพี่น้อง
ใส่
ใส่พอๆกันล่ะ
ใส่เดียวกัน
อืม
ตัวตัวนี้น้อยน้อยกว่าอยู่
บ่ ไปครับพี่น้องเดี๋ยวผมพาไปขึ้นพุ่นละ
คือคือตัวหนึ่งเรื่อง
ทางพุ่นละ
ต้นรอตีนเนี่ยครับ
ไป
หันหน้ามาหาต้น
มาครับพี่น้องบัดนี้ มาลุ้นน้ำกันต่อว่ามื้อนี้สิสำเร็จบ่ <laughs> มันบ่ขึ้นผิวน้ำครับพี่น้อง ผมก็เลยลังเล สรุปบริษัทจ้อย รอจังหวะใหม่ครับพี่น้อง คำถิ่มซื่อๆครับพี่น้อง สรุปว่าบ่หมานจักโตครับพี่น้องมื้อนี้ผม <laughs> มีแต่หน้าหัวสัตว์อยู่ผู้เดียวเลย ได้สัตว์ไปสองสามเป่งผมก็ได้ บ่ถือจักโต จังหวะมันบ่ได้ครับพี่น้องมื้อนี้ บ่แม่นผาบ่หมานหรืออิหยังดอกคนนี่ล่ะบ่หมาน <laughs> จังหวะบ่ได้ เห็นปลาตอนที่มันจิบน้ำไปแล้ว หันไปมันกำลังลงแล้วจั่งซี้ครับพี่น้องส่วนใหญ่ ก็เลย บ่ได้เป็นโตมื้อนี้ <laughs> มีแต่หน้าหัวหมานผู้เดียว ผมว่าสิกลับเลยแหละครับพี่น้องเพราะว่าตอนนี้ก็ค่ำๆแล้ว เดี๋ยวไปเบิ่งผลงานน้าหัวก่อนว่า หมานส่ำใดเพราะว่าเห็นสัตว์ไปหลายเป่งอยู่ ปะ พี่ครับพี่น้อง ผลงานน้าหัวมึงแน่พี่โอ้ใส่บักสามโลสี่โลทั้งเบิดเลยสามแต้มครับพี่น้อง กับผลงานน้าหัวมื้อนี้เอา ใส่สวยๆเลยเอายกโชว์กันหน่อยนะหัว ยกโชว์เนี่ย ยกโชว์ผลงานเนี่ย เอา
บ่ถึงสิบโลซ้ำ
เอิ้นนะ หมานอยู่ผู้เดียวครับพี่น้องเบิ้ง เบิ้งเอาโลดเบิ้งแน่พุ่น
สามตัว
พุ่นนะสามตัวมีแต่ตัวบักสามสี่โลขึ้นแล้ว
โอ้หนักอยู่ตัวนี้แม่ สะโพกกระบะข่อยมันเดียงลงเดียงลง
พี่นะ พี่ โอ้ยกบ่ขึ้นเลยเว้ย อยู่ในนี่ประมาณเกือบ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 สิบโลมันแล้วนี่ผมว่านี่เนี่ยพี่ พุ่นนะ เออ เออ สำหรับมื้อนี้ก็สิเดียวไว้ซ้ำนี่แหละครับพี่น้อง บ่หมานบ่หมานมื้อนี้เดี๋ยวมื้อหลังผมพามาแก้มือใหม่ ไปะ